สวัสดีเจ้า คลิปนี้แม่มดจะมาตอบคำถามเรื่องของชามณีแดงนะคะ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้ย อันนี้แก้วมาเฉยๆนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ จะมีสีแดงนิดนึงนะคะ ก็เป็นสูตรชาของเราที่ แม่มดกิน แต่ว่าหลายคนบอกเอ้ยกินแล้วมันแบบช่วยลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ไหม ก็ตอนนี้ลดไปแล้วสิบห้ากิโลนะคะ แต่มันต้องแบบมากินแป้งเลยมากินของทอดนะคะ กินน้ำพริก กินผักต้ม กินไข่ต้มนะคะ แล้วก็คนไหนที่คอเลสเตอรอลสูงก็ต้องเอาไข่แดงออกไม่งั้นเดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะขึ้นนะคะ กินแกงเลียงนะคะ กินต้มมะระตุ๋นมะระ กินเกาเหลาพวกนี้ได้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สองเดือนกว่าอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าแม่มดได้ผลกระทบจากการฉีดนะคะ แม่มดเข้า ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู ไม่รู้กี่กี่ครั้งนะคะบุอะไรก็อย่างที่พวกเรารู้กัน ใครติดตามจริงๆจะรู้ว่าแม่มดได้ผลกระทบจากการฉีดขั้นรุนแรงถึงขั้นหยุดหายใจแล้วก็เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าก็ผ่านมาแล้ววันนี้อาการดีขึ้นแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตัวชามณีแดงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยกินระหว่างวันก็คือนั่งทำงานแบบนี้ ก็จะต้มกินประมาณ ลิตรหนึ่งเนี่ยมัน นะคะมัน หม้อหนึ่งมัน หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็จะต้มประมาณสามครั้งก็คือ สี่จุดห้า ลิตรนะคะ เราจิบได้เรื่อยๆใช้แทน แทนน้ำช่วงกลางวันนะเจ้า ซึ่งส่วนผสมมันจะเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งแม่ว่าก็หยิบนู่นหยิบนี่ คือตัวเนี้ยแม่มดต้องระมัดระวังที่สุดคือ ใครที่ติดตามอาจารย์หมอธีรวัฒน์นะคะ นั่นก็คือลิ่มเลือดสีขาว ซึ่งตัวเนี้ยค่ะมันเป็นโปรเป็นโปรตีนที่สามารถ จะเสียบเข้าไปในโครโมโซมของมนุษย์ได้ แล้วก็ อย่างที่บอกนะทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน ทำให้หยุดหายใจ ทำให้หัวใจล้มเหลวอย่างต่างๆ ซึ่งแม่มดต้องระมัดระวัง เพราะว่าเป็นเป็นคนที่แพ้พวกแพ้จากการฉีด แล้วก็เป็นคนที่แพ้พวก ยาบางชนิด เช่นยาลดไขมันเนี่ยค่ะ คือเราเราจะรู้ตัวเราเอง คือทุกคนต้องไปหาหมอนะ เราก็ต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยแพ้อะไรยังไง แต่หลายคนแบบอยากจะเป็นอย่างแม่มด อยากดูแลสุขภาพ อยากสดชื่นแจ่มใส อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะ ลดยาเคมีอย่างต่างๆนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะเจ้าว่ามันมันมีอยู่หลายอย่าง ส่วน ซี บี ดี นั้นช่วยชีวิตแม่มดอยู่แล้ว ถ้ามามี ซี บี ดี วันนี้มามีอยู่แล้ว มาได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้ว ก็ เลยมาฝากบอกสำหรับชามณีแดงนี้นะคะ ก็จิบทั้งวันนะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาแล้วก็ต้มในหม้อน้ำ นะ เดี๋ยวเราจะจริงๆถุงนะมันเป็นถุงใหญ่ไม่ใช่ถุงเล็กขึ้นไปนะคะ แต่พวกเราก็ไปตักตักออกมาก็ได้ ตักออกมาครั้งละหนึ่งช้อนชาแล้วก็ต้มต้มกับน้ำเนี่ยค่ะ ต้มตุนไปเรื่อยๆให้อุ่นๆนะคะ แบบนี้ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นก็เราก็สามารถ ทานในอย่างที่มันมันต้องเป็นของเย็นนะแม่มดจะเป็นคนมากินน้ำเย็นมากินน้ำอัดลมนะเจ้า ฉะนั้น เรื่องความหวานนี่ก็ต้องระมัดระวังแต่ของแม่มดมันก็ต้องใช้นิดนึงเนาะแม่มดก็ใช้น้ำผึ้ง ซี บี ดี ของเราถ้าใครมีอยู่แล้วก็ใช้ที่บ้านก็ได้นะคะถ้าใครไม่มีก็สามารถสอบถามทางทีมโค้ชได้ แต่ว่าตัวชามณีแดงเนี่ยน่าจะเริ่มส่งออกได้ประมาณวันที่ยี่สิบห้านะคะเพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะเจ้า ก็ มันเป็นตัวที่แม่มดกินมาเกือบ ตัวนี้กินมาประมาณสักเนี่ยค่ะประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยเจ้าก็เรื่องของลดน้ำหนักนั่นจริงจะแนะนำเป็นพวก เก้า เอ็กซ์ มากกว่า นะคะ เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ เป็นพวกไฟเบอร์อย่างพวกนั้นนะคะหรือว่าจะกินพวกตระกูลอาคาเบอร์รี่ถ้าใครที่แบบมีกำลังก็เป็นตระกูลพวกอาคาเบอร์รี่เพราะว่ามีสารอาหารครบ นะมีวิตามินเกลือแร่ครบหมดทุกอย่างบ่มีสุดบ่มีโซมค่ะน้ำหนักลงไป สิบห้ากิโลก็อยากจะได้อีกสักสิบกิโลไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่เป้าต่อไปก็ห้ากิโลแล้วก็สิบกิโลนะแต่ดูว่าเราจะได้ขนาดไหนเพราะว่า ลดแบบสบายใจมีความสุขนะคะยังได้กินบ่อดนะคะแต่ว่า เราต้องทำสุขภาพเพื่อเราให้มันดีๆด้วยนะการล้างพิษการดีท็อกแล้วก็มันตรวจเลือดแม่มดจะตรวจเลือดทุกเดือนเลยนะเจ้าอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นการที่เรามองเห็นว่าร่างกายเรามีอะไรเกิดขึ้นเราจะต้อง รักษาเราจะระมัดระวังเราจะต้องควบคุมเราจะต้องมอนิเตอร์ตัวไหนก็หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวของเราเองอันนี้คลิปชามณีแดงนะเริ่มส่งออกวันที่ยี่สิบห้าเจ้า